พี่น้องครับวันนี้เรามาดูด้วยกันต่อนะครับในพระธรรมของพระเจ้าด้วยกันนะครับเรามาดูด้วยกันว่าเกิดอะไรขึ้นในลูกาบทที่4ข้อ18ให้เราได้อ่านพร้อมกันดีไหมครับ1 2 3พระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับข้าพเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าไว้เพื่อนำข่าวดีมายังคนยากจนพระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาประกาศอิสรภาพแก่พวกเชลยประกาศแก่ ว่าจะได้เห็น และ ให้เป็นอิสระ น้องจำได้ไหมครับปี 2020 มีเราเปลี่ยนเยอะเลยครับ 2020 เกิดอะไรครับเกิดช่วงโควิด แม้แต่นิตยสารที่ดังมากชื่อ Times ใช่ไหมครับหน้าปกปีนั้นปกติเขาจะหาหน้าปกหายากมากเลยนะแต่ละปีเนี่ยแบบหน้าปกใช่ไหมครับ ปีนั้นเลยครับหน้าปกง่ายนิดเดียวครับกากบาท และเขียนว่า the worst year ever แปลว่าปีที่ แย่แสนแย่ หลายคนเผชิญความยากลำบากถูกไหมครับหลายคนเจอเรียกว่าวิกฤตในชีวิตผมก็เจอครับเจอความยากลำบากในปีนั้น 2020 ในเดือนสิงหาคมมีแต่ข่าวร้ายนึกภาพดูใช่ไหมครับเราอยู่ในสังคมที่เป็นข่าวร้ายวันนี้ผมอยากบอกพี่น้องครับอย่าหนุนใจ แขกผู้มีเกียรติแล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ ชีวิตเราอาจจะมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายมากมาย แต่อยากจะบอกพี่น้องครับว่าพระเยซูเป็นข่าวดีเอเมนไหมครับพี่น้องช่วยบอกคนข้างๆว่าพระเยซูคือข่าวดี จากในลูกาบทที่4ข้อ18ครับ อีกคลิกหนึ่งครับ จะเห็นว่านะครับ มีอยู่3กลุ่มคนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าคนยากจน ในอมตะธรรมใช้คำว่าคนยากไร้ นะฮะแล้วก็คนที่เป็นเชลย อาจจะอยู่ภายใต้สิ่งต่างๆนะครับพันธนาการบางสิ่งบางอย่างไม่หลุดสักทีเป็นทาสบางสิ่งบางอย่างและอีกกลุ่มหนึ่งคือคนตาบอด อาจจะไม่ได้คนที่มองไม่เห็นแต่อาจจะเป็นคนที่ ใจบอด ใจมืดใจบอดพี่น้องครับนี่คือพระเยซูได้เข้ามาใน ธรรมศาลาครับได้เข้ามาที่ชุมชนของคริสเตียน และ เขา นะครับได้ยื่นพระธรรมอิสยาห์บทที่61เนี่ยให้กับพระเยซูพระเยซูก็อ่านในตอนนี้เป๊ะเลยครับแต่ทำให้คนเกิดความไม่พอใจชาวนาซาเรตไม่พอใจจริงๆเป็นธรรมเนียมของยิวนะครับเมื่อมีอาจารย์มาเยี่ยมเนี่ยก็จะเชิญมาแบ่งปันใช่ไหมครับพระเยซูก็ได้รับเชิญมาแบ่งปัน และพระเยซูก็เขาก็ส่งม้วนอิสยาห์มาพอดีซึ่งเป็นในพระธรรมลูกา4:18นี้ ซึ่งได้พูดถึง3กลุ่มคนคนยากไร้ คนยากจน เชลย คนที่อยู่ในพันธนาการจองจำทาสและคนที่ตาบอด น้องครับวันนี้พระเยซูผู้เป็นข่าวดีครับก็คือเป็นความหวังใจ ชีวิตเราเป็นไทยเป็นอิสระและเราพบเราเห็น เราไม่ได้ตาบอดแล้วครับเราเห็นเราไม่ได้แค่มองแต่คนมองแต่ไม่เห็นแต่เราเห็นสัจจะความจริงที่มาจากข่าวดีนั่นคือพระเยซูด้วยกันประการแรกครับ ในพระธรรมลูกา 4:18 ได้ข่าวดีนั้นมายังคนยากจนคนยากไร้คนยากจนบางทีความหวังใจเขาสิ้นเดือนคืออะไรครับเงินเดือนออกจริงไหม เป็นเหมือนไหมต่อเป็นไหม สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจไหม ใช่ไหมครับบางทีเราอยากลองสิ้นเดือนคนที่บางทีเรายากไร้ฝ่ายธรรมชาติเราต้องการเงินเดือนต้องการทุกสิ้นเดือนใช่ไหมครับ แต่พระเยซูทรงเป็นความหวังใจท่ามกลางวิกฤตอุปสรรคปัญหาของเราครับ พระเยซูเป็นความหวังให้กับเรา เราจึงมีความหวังใจอยู่เสมอเพราะข่าวดีในพระเยซูคือข่าวดีแห่งความหวังใจเอเมน น้องครับพระคัมภีร์พูดถึงคนยากไร้ยากจนมีทั้งยากไร้แบบฝ่ายกายภาพหรือบางคนก็ยากไร้ฝ่ายวิญญาณ นะครับพระเยซูเสด็จมาช่วยคนครับที่ยากจนคนใจสลายเฉลยคนตาบอดคนที่ถูกบีบบังคับ2โครินธ์ครับอาจารย์เปาโลได้มาหนุนใจเราในของ2โครินธ์บทที่8ข้อ9พูดถึงว่าเพราะว่าท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแล้วว่าแม้พระองค์ทรงมั่งคั่ง ทรงมั่งมีก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจน เพราะแก่เราทั้งหลาย เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งคั่งเนื่องจากความยากจนของพระองค์ อยากบอกพี่น้องนะครับ พระเยซูมาเพื่อเราพระองค์ยอมยากจน เพื่อเราครับ ทั้งฝ่ายกายภาพและจิตใจ แต่ขอบคุณพระเจ้าครับเมื่อเราเชื่อวางใจในพระองค์ เราจะเป็นคนมั่งคั่งเอเมนไหมครับ มั่งคั่งฝ่ายวิญญาณอย่างมากมายบางทีเราบอก เราจากไม่มีเป็นมีมั่งเพื่อเราจะมั่งมี ฝ่ายวิญญาณเอเมนไหมครับ นะฮะเพราะว่าฝ่ายโลกนี้เงินทองมันก็หายไปได้ แต่ความรักความเชื่อในพระเยซู ไม่สามารถหายไปได้ในชีวิตของเราและเราจะรับชีวิตนิรันดร์ด้วยกันไม่เพียงแต่ ข่าวดีครับให้เรามีความหวังใจข่าวดีครับให้เรามีชีวิตที่เป็นไทยมีอิสระในข้อ18ได้บอกต่อว่าและพระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาประกาศอิสรภาพ แก่พวกเชลยโอ้วันนี้นมัสการ ทรงปลดปล่อยฉันใช่ไหมครับ พ้นทาสเป็นไทย พี่น้องครับพระเยซูมาปลดปล่อยเราครับจากเราเคยเป็นทาสบางสิ่งบางอย่าง ยังติดบางสิ่งบางอย่าง ให้เรามีชัยชนะได้อย่างแท้จริงนี่คือพระเจ้าปลดปล่อยแล้วครับพี่น้องจำในอพยพได้ใช่ไหมครับ ในคืนนั้น ที่จากอียิปต์อียิปต์เปรียบเหมือนชีวิตบาป ใช่ไหมเปรียบเหมือนชีวิตบาปเรากำลังออกจากชีวิตบาปในวันนั้นพระเยซูพระเจ้ามาปลดปล่อยจากความเป็นทาส ในอียิปต์ในชีวิตบาปและปลดปล่อยเราจากความตายที่จะเกิดขึ้นนี่คือการช่วยกู้อันยิ่งใหญ่พระเจ้าเอเมนไหมครับ พระเจ้าช่วยท่านพระเจ้าจะกู้ชีวิตของเราได้อย่างแน่นอนยอห์นบทที่8ข้อ36บอกว่าเพราะฉะนั้นถ้าพระบุตรทรงทำให้พวกท่านเป็นไท ท่านก็เป็นไทจริงๆวันนี้เราเชื่อในพระเยซูครับ เราเป็นไทอย่างแน่นอนอย่าดำเนินชีวิตเหมือนเรายังเป็นทาส อย่าดำเนินชีวิตในความบาปเหมือนเรายังอยู่ในพันธนาการนั้นอยู่ครับวันนี้เราเป็นไทแม้เรามีวิกฤตชีวิตครับผมประทับใจเยโฮชาฟัตเยโฮชาฟัตตื่นมาเป็นไงครับ มีคนมาบอกว่า กษัตริย์ครับตอนนี้ครับบ้านเมืองเราถูกล้อมแล้วครับ ศัตรูสามฝ่ายมาล้อมและพร้อมจะโจมตีอยู่ดีๆไม่ได้จัดเตรียมทหารเลยเป็นไงครับปรากฏว่าจะมีกองทัพของศัตรู อัมโมนโมอับและพวกเสอีจะมาโจมตี เยโฮชาฟัตก็เลยอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าแม้มีวิกฤตขอพระเจ้าปลดปล่อยขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยและผลเป็นไงครับสิ่งที่เยโฮชาฟัตทำคืออธิษฐานครับ งั้นอย่าหนุนใจพี่น้องนะครับว่าแม้วันนี้เรามีวิกฤตชีวิตแม้วันนี้เรามีความยากลำบากครับขอให้เราทำไมครับอธิษฐานกับพระเจ้าอธิษฐานแบบเยโฮชาฟัต3จอและ2ขอจอแรกคือจดจำครับจดจำว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่อย่างไรจดจำว่าพระเจ้าทำสิ่งที่ดีในชีวิตของเราอย่างไรจดจำประสบการณ์ที่พระเจ้าเคยช่วยกู้เราอย่างไร และจดจำว่าพระเจ้ามีพระสัญญาที่ดีต่อพวกเราอย่างไรจอแรกคือจดจำจอที่2คือเราทำไมครับเราจำกัด เราจำนนต่อพระเจ้าเราจำกัดเราไม่สามารถทำได้เราถ่อมใจลงจอที่3พระเจ้าจะจัดสรรอย่างแน่นอน แม้พี่น้องสิ่งที่พี่น้องขาดอยู่นั้นพระเจ้าจะช่วยพระเจ้าจะจัดสรรและ2ขอครับขอแรกให้เราได้เข้มแข็งกล้าหาญอยู่เสมอและขอสุดท้ายด้วยใจขอบพระคุณพระเจ้า3จอ2ขอเอเมนไหมครับเมื่อเราเห็นพระเจ้ายิ่งใหญ่เท่าไหร่ครับปัญหานั้นจะเล็กลงเท่านั้นข่าวดีต่อไปครับไม่เพียงแต่ข่าวดีเป็นความหวังใจให้กับเราข่าวดีให้เราเป็นไทเป็นอิสระและข่าวดีครับให้เราเห็นสัจจะความจริงโอ้พี่น้องน่าประทับใจพระคัมภีร์บอกว่าและประกาศแก่คนตาบอดว่าจะได้เห็นอีก พี่น้องครับอย่าแค่มองนะแต่ขอให้เราได้เห็นสัจจะเห็นความจริงของพระเจ้าในพระธรรมมาระโกบทที่10ถัดจากนั้นนะครับจะพบว่าพระเยซูรักษาคนตาบอดที่เยริโคครับชื่อว่าบาทิเมอัส เขาตาบอดนั่งอยู่นะครับแต่พอรู้ว่าพระเยซูมาปุ๊บเขาทำไมครับเขาตาบอดอยู่นะวิ่งไปหาคนตาดีเลยครับ วิ่งหาพระเยซูรักษาเขาด้วยแล้วพระเยซูทำไมครับ รักษาตาบอด ให้มองเห็น สิ่งที่สำคัญอย่างหนุนใจเราครับว่าหลายครั้งชีวิตเราพี่น้องครับ อย่าดำเนินชีวิตเป็นเหมือนคนตามืดบอด หรือว่าใจมืดบอดแต่วันนี้ข่าวดีในพระเยซูครับทำให้เราได้เห็นสัจจะความจริง เห็นถึงสิ่งที่เป็นความจริงแห่งชีวิตเห็นถึงสิ่งที่เป็นข่าวดีของพระเยซูที่รักเรามาตายเพื่อเรา มาช่วยเราและจะมอบสิ่งที่ดีให้กับเราอย่างแน่นอนอย่างหนุนใจเรานะครับว่าสิ่งที่ผิดพลาดดำเนินความผิดพลาดมาหรือว่าทำสิ่งผิดพลาดมา พระเยซูมาเพื่อลบความบาปในอดีตของเราครับ และปัจจุบันพระเยซูมาประทานเป้าประสงค์ครับ ในการดำเนินชีวิตในทุกวันให้กับเราทุกคน และอนาคตพระเยซูได้เตรียมบ้านที่สวยงามในสวรรค์ให้กับเราทุกคนครับเอเมนไหมครับเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์และอยู่บ้านที่สวรรค์อย่างแน่นอนนี่คือ3สิ่งที่พระเยซู นะครับมาลบบาปในอดีตมาอวยพรเราช่วยเราในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันและเตรียมสิ่งที่ดีให้กับเราในอนาคตนี่คือข่าวดีของพระเยซูที่ให้กับเรา